ครับ
กับการงานดีๆสำหรับพิษณุโลก Ready
Lady นะฮะ
ใช่ไหม
ก็เป็นการมหกรรมส่งเสริมสุขภาพนะครับ พร้อมกับในเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกกันด้วยไปดูกันครับว่ากิจกรรมน่าสนใจขนาดไหนครับ โดยทางด้านของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกนะครับนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมหลายหน่วยงานครับได้ร่วมกันเปิดงานพิษณุโลก Lady สองพันยี่สิบสอง ครับและงานแถลงข่าวการจัดงานเฉลิมฉลองสะพานพระราชวังจันทร์เพื่อปลุกกระแสคนกีฬาผนึกกำลังภาครัฐและภาคเอกชนเร่งเครื่องโชว์ศักยภาพเมืองสองแควให้เป็นสปอร์ตนะฮะเมืองสปอร์ตเมืองแห่งการกีฬานะครับ
ครับ
เชื่อมโยงการท่องเที่ยวสู่ระดับประเทศและนานาชาติเพื่อกระตุ้นความสนใจให้ผู้คนที่รักการออกกำลังกายและส่งเสริมกิจกรรมนันทนาการด้านกีฬาให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับ
ก็ในงานเป็นไงบ้างฮะ
ในงานนะครับมีการจัดกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเฉลิมฉลองพระราชวังจันทร์โดยร่วมกับเทศบาลเมืองพิษณุโลก
ครับ
และก็ทางวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกครับจัดกิจกรรมเดินแบบชุดผ้าไทยบนสะพานพระราชวังจันทร์นะฮะ
โอ้
ภายใต้แนวคิดภูษาศิลป์ถิ่นสองแควจากท้องถิ่นสู่สากลครับร่วมกับการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมชุดสุวรรณธาราน่านนทีวิถีสองแควนะครับก็จัดขึ้นครับในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ครับก็ที่
น่าสนใจนะ
พระราชวังจันทร์นอกจากนั้นเองยังมีพิษณุโลกมินิมาราธอน
ครับ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ เลยครับภายใต้แนวคิดส่งเสริมกีฬาส่งเสริมพิษณุโลกพิษณุโลกเมืองสุขภาพดีกีฬาดีท่องเที่ยวเด่นครบทุกมิติเลยนะฮะ
อืม
มีการแข่งขันสามประเภทมินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร fun run นะฮะ สามจุดห้า กิโลเมตรการแข่งขันจักรยานระยะทาง หกสิบ กิโลเมตร สองประเภทมี เอ วี ยี่สิบห้า กับ เอ วี สามสิบห้า เปิดรับสมัครนะครับจนถึงวันที่ สิบแปด หรือวันพรุ่งนี้นะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกก็
ครับ อ่ะ
เชิญชวนนะครับมาติดตามกิจกรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปสำหรับเมืองสองแควเมืองที่มีแม่น้ำน่านผ่านกลางเมืองนะครับ